สวัสดีพี่น้องจ๋าเข้าไปกันแล้วพี่น้อง เริ่มออกแล้วหัวดำพี่น้อง เบิ่งนี่ เห็ดผึ้งหัวดำนะคะ ใช่พี่น้องเบิ่ง น้อยๆอุ๊ยหัวขาดพี่น้อง อันถือแมงลิ้นหมากินเนาะ นี่พี่น้องจ๋า ถือแมงลิ้นหมากิน กำลังแสบเลย ปาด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  เริ่มออกแล้ว ต้องเคลียร์เด้อพี่น้อง สถานการณ์นี้ต้องเคลียร์ มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องจ้า นี่ เริ่มออกเริ่มออกต้องเบิ้งดีๆต้องเล็ง เห็นบ่พี่น้อง ต้องเล็งนะคะ เอาได้บ่นี่ โอ้ยแหลกแหกหมาน <laughs> แหลกแหกหมานแม่งลิ้นหมากินก็เลยเหลียวเห็นขาวๆพี่น้อง มาเด้อขวนเอยเริ่มออกแล้วนะคะทีนี้ต้องจ้องนะ ต้องจ้องต้องจ้องพี่น้องจ๋าว่าไปไกลได้บ่นี่วนได้บ่นี่ นี่พี่น้องจ๋า เอาได้ไหม หัวดำหัวดำเพื่อนละตี หัวดำได้เพื่อน เอาเอาบ่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อว่ามีหนอนบ่ คันบ่มีหนอนก็สิไปเล่มเอาไปแกงเนาะ แกงสดฮ้อนๆเอาอยู่ดอก เดี๋ยวเอาไปก่อน <laughs> หอมหอมพี่น้อง หอมหอมหอมเอาไปก่อนถ้าหลายครั้งค่อยเอาออกไปปลาหมองเก่า <laughs> เห็ดน้ำหมากไหมพี่น้องมึงนี่ เห็ดน้ำหมากบ่เอาเด้ บ่เอา เอาไว้นี่ล่ะ ให้ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดอกบักใหญ่เลย นี่คือเห็ดน้ำหมากนะคะ ดูสิคะ ว่าเอาดอกมันบานแล้วต้องเอาจีจีเนาะพี่น้องไปแกงร่วมเนาะ จักออกตะหึง โอ้ยเอาบ่ได้ดอกพี่น้อง แก่แล้วแก่แล้วเอาไม่ได้เอาไม่ได้ ไม่เอาไม่เอาหานุ่มๆ เป็นเห็ดผึ่งขาลายพี่น้องจ๋า เอาได้ไหมดูสิ ดูสิ โอ้เอาได้อยู่พี่น้องเอาได้อยู่ นี่ เอาได้อยู่ไปแกงรวมกันเนาะ แกงสดๆร้อนๆสดน้ำโกโก้พี่น้อง เอาได้เอาได้ กำลังออก กำลังออกกำลังออก เอาได้ พกมีดพกตามาพร้อมพี่น้อง แกงสดๆไม่แสบเนาะ แกงสดๆดูบรรยากาศในป่าพี่น้อง สดชื่นบ่มีแห้งเขาป่า สูดอากาศบริสุทธิ์ธรรมชาติ ถ้าเขาเราอยู่กับธรรมชาติได้สุขของเราจะมากที่สุด เห็ดผึ้งเหลืองพี่น้องจ๋า เห็ดผึ้งเหลือง แกงแซ่บคือกันเด้นี่ มันคล้ายๆเห็ดเผิงอันบ้านเฮาเนาะดอกน้อยๆ ถ้าเอาไปผสมเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเอาไปผสมแกง เห็ดรวมเนาะ เห็ดผึ้งหัวดำพี่น้องจ๋า เห็ดผึ้งหวานหัวดำ ออกแล้วนะคะป่าฝรั่งเศส ปลายเดือน เอ่อ สิงหาเนาะ งามเนาะ ออกใหม่ๆนี่พี่น้องจ๋า ใหม่ๆอันนี้เห็ดผึ้งหัวดำเนาะเขาเอิ้นแต่ตัวแนกก็หรือว่า ภาษาฝรั่งเศสก็เห็ดผึ้งหัวดำ แต่ตัวแนกก็แซ่บๆพี่น้องหอมผอมหมานหมานพี่น้อง เห็ดมันปู ออกหมองเก่าๆพี่น้อง ไม่ว่าจะ ย่ามใดก็ออกหมองเก่าๆหมองใดเคยออกหาได้พี่น้องมันก็ออกหมองหันละ เอ้าอันนี้ใครมาเหยียบ ใครมาเหยียบเอ่ย ไม่ใช่ฉันนะ <laughs> ปล่อยไว้ <laughs> ยุ่งกะหลายหลายมิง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  นี่กำลังออกพี่น้อง มองได้เคยออกก็น้ำหามองหันละ ดอกงามๆอันนี้คือดอกเห็ดมันปูนะคะ หรือว่าชีฮอนภาษาฝรั่งเศสเนาะ นี่ ป่านี่สิมีสมปีเห็ดมีฮอดเห็ดละโงกแต่ว่าเห็ดละโงกปีนี้บ่ทันได้ออก น้ำจอมเห็ดละโงกพี่น้องแต่เห็ดละโงกบ่ทันได้ออกบ่แน่อาจจะบ่ออกเพราะว่าเป็นน้ำอากาศ เพราะว่าปีกายนี่เห็ดอ่ามันปูกระบอน ก็บ่ออกพี่น้องปีนี้ได้หลายเป็นน้ำอากาศเนาะ เบิ่งบรรยากาศในป่าพี่น้องจ๋า เอาได้ไหมเอ่ย อุ้ยบ่เอาดอกเนาะพี่น้อง อันนี้เด้ เฒ่าแล้วไม่เอา แก่แล้วไม่เอาไม่เอา ปล่อยไปนี่แหละให้แมงลีนมากินซะให้แมงลีนมาไก่กินอยู่นี่ เห็ดไข่มุกก็ออกแล้วพี่น้องจ๋า เอาบ่ อุ้ยจุดจี้ก็กินจุดจี้กินเห็ดพี่น้องนี่ บ่เอา นี่คือเห็ดไข่มุกเด้อพี่น้อง เห็ดไข่มุกไปนี่ คือ อุ้ย ขี้ข้างขาคือกบขี้ข้างขาก็มี นี่อันนี้คือเห็ดไข่มุกพี่น้อง มีคู่เหมือนก่อนกินศึกษาให้ดีได้อพี่น้องอันนี้ของแท้เพราะว่าสีชมพูใจเราก็เห็นขี้ข้างขากไต พี่น้องเบิ่งข้างคกอยู่ในป่าขี้ข้างขากว่ามันกบเลยนี่ นี่ขี้ข้างขากนี่ขี้ข้างขากมีตุ่มคอหมอแค่แม่ อันนี้คือขี้ไข่คากนะคะคางคก ในป่าเห็ด บรรยากาศในป่าพี่น้อง นี่คือบรรยากาศในป่าเด้อยุงหลายหลายพี่น้องจ๋ายุงคักยุงแหน่ อากาศ อย่าตื่นปากแดงเด้อธรรมชาติ <laughs> ไปขั้นปากแดงว่ามีขั้นปากว่าแดงว่ามีแห้งขับรถพี่น้อง เบิ่งอย่างบรรยากาศ ในป่า ขอบคุณทุกกำลังใจได้พี่น้องไป สิเอาเก็บเห็ดเก็บน้ำหมากเห็ดน้ำหมากเนาะ นี่เห็ดน้ำหมากพี่น้อง พี่น้องกำลังสิออก มันปูพุ่น ดอกน้อยๆฝนตก เริ่มออกเลยนี่ มองได้เฮาหูหมองมาเลย ดอกเพิ่มแสบนี่ แต่ว่าดอกใหญ่ก็ได้หลายเด้นี่คือเห็ดน้ำมากนะคะ โอ้ยกำลังสิออกหน่อยๆแน่ๆพี่น้อง ยุงอัศจรอหันกะลันยอ ปัดออกเด้ จำนี่พอดี นี่หน่อยโพดเลย ถมไว้ก่อนนี่นี่นี่กำลังสิออกพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ นี่มันปู นี่ดอกน้อยมันจะเป็นลักษณะนี้เห็ดน้ำหมากขอเสียไปแกงรวม เห็ดมันปูจะเอาไปผัด มีอีกไหมอุ้ยยุงยุงพี่น้องจ๋ายุงยุง ยุงคักยุงแน่ ได้เห็ดร่วมสมปี หาเบิ่งอีกเบิ่ง มีอีกไหม เอาได้ไหมพี่น้อง พูดนะเสียงเจ็ดจีโมเสียง กบโตนลงเขาย่างไก่ คือบ้านเฮาบ่พี่น้องแมงโกกก็มีมีสุแนวเลย อันนี้ก็คือว่าขอบสานี่ก็เป็นเห็ดเนาะ นี่พี่น้องมือบรรยากาศ ขอบสานี่ก็เป็นเห็ดพูดนะ ดอกบักใหญ่ดอกเบลเลอร์ เอาได้ไหม ไหนสิ วาย เธอแก่แล้วไม่เอาไม่เอา Je fais photo, voilà, des anges. Ça, c'est magnifique, ça.
C'est beau ça, hein?
Oh là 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 là.
Mais j'ai tourné, j'ai tourné, c'est tout seul, hein.
<laughs> Des jaloux.
Ouais.
พี่น้องจ้าเบิ่งนี่ กำลังสิออกอันนั้นเอ่อเห็ดอันแต่ดำ พี่สวายเห็ดแต่ดำ นี่ เพื่อน มันออกตลอดเด้ เบิ่งนี่ อืม บางหันฝรั่งได้เห็ดละโงกดอกหนึ่งพี่น้องก็ข่อยบ่พอ อืมต้องนำหาเห็ดละโงกแล้ว พอกันทุกปีพี่น้อง เว้านำกันหัวนัวหัวมวนหัวอากอากอยู่ในป่า ผู้ชายฝรั่งเก็บเห็ดพอกันทุกปี อืม ขนาดขนาดในป่ายังม่วนได้พี่น้อง เว้ากัน <laughs> ไปบ่เป็น เว้ากันแล้วมาพ้อเห็ดอันนี้ นี่โอ้มันขายาวเอาได้อยู่มันขายาว นี่ก็เห็ด บอกว่าต้องหาพะนะว่าเห็ดระโงกอะได้ดอกเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสินำมันคือบ่มีหมู่พี่น้อง นี่นะเสียงเรายางคามคามอยู่พี่น้อง เราไปทางผุน ผู้บ่าวฝรั่งมาเก็บเห็ดพ้อกันทุกปี มีการ ว่าเป็นจังไดล่ะพะนะตะปีกายนี่พะนะ <laughs> อยู่ดีมีแห้งมาพะนะมึงพี่น้องมันออกเมืองไหนเมืองไหนเมืองไหน พะนะกำลังสิออก ก็เลยว่าอยู่ดีมีแห้งฉันเราเป็นจังไดฉันเราฝรั่งถามข่าวกันเลย อืม แล้วก็เอาตาอ้างกันได้บัดนี้ ของตามาติพะนะว่า แต่ว่าเพิ่นเอานั่นเอาเห็ดระโงกอ้างข่อย เห็ดระโงกอยู่เมืองฝรั่งกินดิบก็ได้เด้พี่น้องเห็ดสลัด ฝรั่งเอาเห็ดระโงกอ้าง บอกว่าจังไหนเดือนกันยายนเด้อมันยังค่อยสิออกหลายพะนะฝรั่งว่านะ บัดนี้ข่อยก็เลยว่า เอ้า มันทันได้ฮอดเด้ มื้อ ทันได้ฮอดมื้ออื่นเนาะมื้ออื่น มันทันได้ฮอดเด้อข่อยเลยวางสิมันบ่แซ่บเด้เดือนออกเดือนสิงหาข่อยเลยวางสิเนาะ เอาถิ่มซะก่อน <laughs> ยิ้มปุยปุย <laughs> บ่แม่นยามมันบ่แซ่บ ข่อยว่ามันเบีย <laughs> บอกฝรั่งเอาเห็ดระโงกถิ่ม <laughs> ได้ดอกเดียว <laughs> ยิ้มปุยปุย <laughs> กินกับบ่แซ่บดอกซั่นเนาะบอกข่อยว่าเดือนกันยาเด้อพะนะมาจอบใหม่พะนะมันต้องได้ล่ะพะนะ ข่อยก็เลยว่าเดือนกันยามันยังค่อยออก มันคือว่าหนามันพะนะหนาเห็ดระโงกนะเพราะว่าตอนนี้เดือนสิงหาอยู่ เอาถิ่มซะมันเบียซะเนาะ <laughs> ยิ้มเห็นแต่แก้วแค่แหน่เอ้ย อยู่คนม่วนเนาะพี่น้องอยู่ไสก็ม่วนเด้ เขาในป่าพอฝรั่งก็ฮ้องกากาก ฮ้องกากากเว้าหัวกากากเนี่ย ฝรั่งก็เห็นข่อย เขาบ่หนีเด้เขา ย่างใส่ทีรีทีรีเลยเด้พี่น้อง เขามาหัว เขามาหัวกับมาดาม เป็นยังถามข่าวเข้าคนเก็บเห็ดถามข่าวเข้ากัน เป็นยังไงพะนะแต่ปีไก่นี่เป็นยังไงอยู่นี่มีแห้งบ่ก็มองสวาพะนะโอ้ยสาวาสนอก มันกำลังออกใหม่นี่พี่น้อง กำมวนเด้อล่ะพี่น้องมาเก็บเห็ดพ้อกันในป่าแซวกัน เห็ดนาแหล่ นี่คือเห็ดนาแหล่พี่น้อง นี่ ไปแกงรวม เห็ดนาแหล่ เห็ดแต่ดำเอาเห็ดสับปะสมปีได้มื้อนี้ เห็ดรวมอีกแล้วพี่น้องจ๋า